ผมจุดพี่
อ๋อโอเค
พี่แจ็คไม่ปิดจอเหรอได้พี่แจ็ค
ไปจอสองครับพี่
เออแป๊บนึงกูกำลังไอ้นี่อยู่
ใจดีพี่ใจดีพี่ดีๆพี่แจ็คดี
ไม่มี
โชว์ดูพี่ยูเต้นดิพี่ยูอะ
เฮ้ยเอวเอวเอว
พี่ยูเต้นดิ
อันนี้อันที่สองแต่มีเกียรติที่บ้างนะคลิป YouTube อ่ะ
2 นาทีเท่าไหร่วะ2 นาที 25มั้ง แล้วก็5 นาที 25
เปิดได้เลยใช่ไหมน้อง
เปิดได้เลยพี่
กลิ่นหมาเด็ก
แจ็คกี้9
กลิ่นที่หอมที่สุดที่เคยดมมา
พี่ใส่มาแรกก่อนเลยพี่แจ็คพี่ลองไอ้นี่ก่อนนะพี่สูบดูอันแรก
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวะ
ฆ่าตัวกู ฆ่าตัวกูมา
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวะ คืออะไรวะ
หมาเด็กหมาเด็ก
ขายหลังคอ
5 เดือนแล้วพี่ชายแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
โหแฮชแท็กอะไรทากะ UF อะไรอ่ะ
โอ้โหหมาเด็ก
โอ้โห
หมาเด็กอะ
เหี้ยขยะไอ้สัตว์เหี้ยขยะเอ้ย ไอเด็กเหี้ยมึงนี่หาล่อลูกชาวบ้านเขาเลยนะไอสัตว์ โอ้โห แหม
เฮ้ย
เอออะไร
ไปก่อนพี่ฆ่าตัวแป๊บนึง
โอ้
ก๊อกใหญ่
มึงนี่แบบมึงไม่คิดว่าเขามีลูกมีพ่อมีแม่บ้างเหรอไอ้ทากะมึงทำอะไร
โอ้โห
ก๊อกใหญ่สองพี่แจ็คก๊อกใหญ่สอง
จะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
จะไปไหน
2.25
เขาบอก 4070 Ti ไงผมก็บึ้งเลย
โอ้โหแรงด้วยใช่ปะล่ะ
นั่นทำไมวะ
มึงหยุดเลยนะ
เกียรติที่บอกพี่แจ็คไปไม่รู้
ไม่ใช่ไม่มีมึงลบคลิปไอ้นั้นทำไมอ่ะตอนที่
สรุปก็คือยืนฟังเพลินเลยนะพี่นะหัวชมพูเนี่ย
คันนั้นน่ะ อีเหี้ยเอาตามตรงเลยเอาตามตรงนะคือกูกลัวผู้ชายเห็นแล้วเขากลัวเว้ยกูกลัวจริงๆกูเลยลบทิ้งแม่งเลย
ไอ้เจ๊ถอยออกไปก่อนเจ๊
กูก็ตัด กูรู้ด่าไม่จมหมดอ่ะ
กูลงมาถึงอีเหมยลี่ตายแล้วโทษ
เธอดูมันเบียวดิมันขับ
ลงเลยลงเลย
ให้กูดูอะไรวะ
ขับเบลเลอร์เท่ากับเดียวเหรออีควาย กูกำลังจะลงไปเล่นอีเวลี่ตายแล้วไอ้
โคตรจนอะขอบอลเลอร์ไอ้เหี้ย
อีเวลี่เล่นโง่เกินอีอะไรเนี่ยอีควายเอ้ย กูชุบแล้ว
เฮ้ยมึงว่าน้องกูทำไม
อยู่ใกล้ๆกันไม่ใช่หรอ
โอ้โห
นี่ไงอยู่ใกล้ๆกันไหมล่ะ
คือแกก็รักกันเกินนะพี่แก
โอ้โห
แล้วเป็นเพื่อนกันต้องอยู่ใกล้กัน
เอาไงใครเห็นคอแผนกูก็รู้แล้วอ่ะ
เต็มบบ โอ้โหหล่อเนาะ
มีอีกพี่นะ
ทุกระบบประทับใจอ่ะ
นาที
เพื่อนกันเขาต้องอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหม
เอ้ยอย่าไปดูนั้นเลยพี่ผมแอบแซบไก่อยู่นั่น
พูดน้อยจังอะเหมือนเขาไม่
เอ้ยชาติไหนชาติไหนชาติไหน
5 นาที5 นาที
เธอพูดเยอะๆดิ
ไม่พี่ทากะไปทำอะไรอยู่นะเมื่อกี้พี่บอก
เออ
ตอนเขาอยู่กับคนเก่าเขาพูดเยอะกว่านี้ป่ะเพื่อนลองถามดิ
พี่หิวไง
อร่อยเลยดิพี่
กลับมาจ่ายค่าปรับตี
5 นาที 20วิขึ้นอ่ะตอนนี้แหละพี่แจ๊ค
กับตัน
นรกเรียกพ่อ คือมึงไปกับแฟนมึงดูหนัง แอคชั่นเหรอ คือมึงอยากลง in the hell เหรอ คือแบบทากา in the hell มาแล้วจ้าเหรอไอสัตว์ คือมึงไปกับสาวเนี่ยมึงนั่งดูหนังนรกเนี่ยนะ
โอ้โหพี่หนังมันดี
ไอสัตว์
ในโลกมีแต่โฟคิงกับเรื่องนี้แหละ
โอ้โห คือมึงพาเขาลงนรกเลยเหรอไอสัตว์เปิดแบบหนังเรื่องแรกอะ
ส่งเงินไว้ได้เดี๋ยววันนี้ตันเข้าไปจ่าย
กลับมาก็คือสวัสดิ์
ล่วงหน้า และรูปที่ใช้ลาคือ
อะไร
คือรอบหนังที่อีสัตว์นี่มันเลือกไว้ค่ะ
เอางี้คือมึงแบบมึงได้ดูแบบ 4D ป่ะที่แบบโต๊ะสั่นอะโต๊ะเขย่าอะ โต๊ะเขย่าอะได้ดูว่าน้องได้ดูว่า
พี่โอดูโรงเด็กกันดิผมดูโรงเด็กกันดิ นอน
4DX อะน้อง 4DX อะแบบเขย่าอะลงเขย่าอะเฮียลงเก้าอี้ขยับอะ แล้วมีแบบละองละอองดาว
โคตรหล่อ
ดูสิดีอ่ะ
ผู้ร้ายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แบบนู้นแบบนี้อีนี่คือแบบลงลา
หล่อเฮียแล้วกูนั่งกินไก่อยู่
ทำไมต้องถ่ายข้างหลังอะงง
แบบได้ไหม หันไปห้ามหันกลับมา
อ๋อคือนอนกกกันอยู่เหรอคะ
คือกูอยากอวดแค่นั้นแหละ จบนะ เธอหันมานิดนึง
เดี๋ยวมึงก็
มึงหันทำไมอ่ะ คือมึงหันหลังทำไม
ไก่อยู่
มึงหันทำไม
ไม่ได้ใช้ iPhone ใช้หัวเว่ย
มึงหันทำไมอ่ะ
อะไรอะไรเลยพี่
เธอห้ามหันมา
มึงหันทำไมอ่ะ
ไว้ก่อน
เธอหันมานิดนึง
วันนั้นพี่เธอบอกแหละ
กูซวยไก่อยู่อ่ะ
นิดอีกนิด
มึงเป็นผู้กำกับหนังเหรออีเหี้ย กำกับอยู่นั่น
ขาวป่ะขาวป่ะขาวป่ะเพื่อนว่าขาวไหม
ค่ะขอดูซอกคอแฟนมึงหน่อยดิ เฮ้ยตา
นี่กำลังกินชิคแอนโรเลยอ่ะโห
อีเหี้ยเนี่ย
เมื่อวานกับแกคือ
สายแล้ว
อุ้ยโตมันบางขัน
ใช่ใช่ กล้องซูมเอา
อ๋อ เหรอคะ ทากะโดนกย15จะตายไหมเขาถามอ่ะ ไอ้ตัน
ขอถ่ายแค่ดักทุกคนว่าหนูเดียว วันพีซปะแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่เบียวจัดเลยนะมึงเนี่ยมึงไปหาสาวมึงพกดาบไปเลยนะ
เอ๋มึงไปฟันดาบมา
มึงเบียวจังวะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้คุณด่าพี่เดี๋ยวนี้คุณด่า
เฮ้ยกากาดูมึงเก่งลืมปิดเพื่อน
อ่ะกางเกงอะไรเพื่อน
น่ารัก
อะไรน่ารัก
มาก
โอ้โหทำไมโทรศัพท์มันขึ้นมาอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้ที่อะไรมึงแย่งโทรศัพท์กูมาแหละกูใส่กางเกงยีนนี่โง่
เฮ้ยแต่ทำไมโทรศัพท์มันขึ้นมาอย่างนั้นนะเพื่อน
อันนี้คือไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนะคะใช้กล้องซูมเอา
อ๋อเหรอคะ
ค่ะใช้กล้องซูม
อันนี้ใส่ชุดแก๊งอยู่ปะครับเนี่ยต้องหา
ไม่คือตังกู
เฮ้ยอะไร
ไม่มึงอะไรอ่ะตังกู
มึงร้องอีกสักสองเพลงได้ไหมจะให้
ได้ไหม
ไม่คือมึงแบบมึงมาที่นี่เดี๋ยวมึงนัดไฟใหญ่เลยเหรอน้องเอาดี
ฮะอะไรพี่
มึงเอาถุงห่อไปปะเนี่ย
เขาบอก4070ยังไงผมก็เลยอยากเล่น airdrop แบบความแรงๆไง
โอ้โห
ว่าอยู่ทำไมวันนั้นขับรถลื่น
ไม่แต่เขายังไม่มี story ให้เล่นนะ
เออมึงตีเขาได้ไงอ่ะ
มึงไปห่อเขาเฉยเลยเพื่อนคืออะไร
มึงไปนัดไฟใหญ่ได้ไงกูงงพกบัตรประกันปะน้อง
พกพี่พกบัตรประกันอยู่ไม่มันมีบัตรประกันด้วยเหรอพี่มันยังไม่มีนะ
ไม่แต่เขายังอุ้มไม่ได้มึงได้พกถุงห่อไหมเนี่ยเพื่อน
พกบัตรประกันได้ด้วยไม่งั้นเสียหายหลายล้าน
เพื่อนผมพกไปห่อ KFC กลับมากินบ้านอ่ะ
น้ำมันรถหมดแล้วมั้งพี่
เดี๋ยวต้องไปเก็บขวดอีกแหละจ่ายค่า KFC
ย้ำปะได้ย้ำปะน้อง
อะไรนะพี่
ได้ย้ำอาวุธปะ
ย้ำอาวุธปะ
แบบออก
เอาหายอ่ะ
ตู้เสร็จย้ำ
กระเป๋าอะไรนะ
มึงเอาหายเลยเหรอ
32
เอาหายอ่ะ
ตำรวจไม่มีตอนมึงใช้โอกาสตำรวจไม่มีฮะตอนอุ้มอ่ะ
พี่
ตำรวจ
ช่วงพบค่ำอ่ะแต่ช่วงพบค่ำอ่ะ
พี่กลับเป็น
ตำรวจไม่มีเลยใช่ไหมน่ะ
พี่แจ็คพี่
ได้น้อง
พี่เจ๊เขาลงตอรี่ว่าไปซื้อนี่ใหม่พี่
ซื้ออะไร
ซื้อกระจอ
โอ้รวยจัด
การจอคือรวย
แล้วเขาอันนี้ปะเวลามึงกับมือเขาให้บัฟดังก่อนปะมือเขา
โอ้โห
เวลาบัฟกันในไฟ
บูทไม้ไม่ได้
เออแล้วเขาบูทไม้ใส่บอกว่าแล้วเขาเล่นบูทไม้ใส่ว่าแล้วมึงได้บูทไม้ใส่เขาปะ
บูทไม่อะพี่
มึงนี่เฮี้ยจริงๆนะไอสัตว์
เอางี้พี่ลองฟังเสียงลำคอมันนะพี่แจ๊คว่าลำคอตอนนี้มันอยู่ไหน ลองกลับพูดดิ
ไปเพื่อน
เนี่ยพี่ฟัง
เสียงดูใสๆเนาะ
เสียงใสๆแล้วเพื่อน
ใช่ไหมตัวเดิม
แล้วตอนนี้เขาอยู่ปะ
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่
เขาไปไหนอะ
รถกลับ
เดินไปหอมให้พี่ฟังได้ปะเอาแบบ
โอ้โหเดินไป
เปิดไมค์ค้างได้เปิดไมค์ค้างได้เปิดไมค์
ไกลพี่ไปไกล
ไม่เขาให้มึงเข้าใกล้เขาให้มึงเข้าใกล้อย่างเนี้ยเดือนหนึ่งเนี่ย
ให้ผมนอนระเบียงกันดิพี่
นอนโซฟาเหรอน้อง
ก็ต้องงั้นอยู่แล้วเพื่อนเขาปากมึงไปทิ่มเขาไง
แล้วตอนนอนหรือเปล่ามึงได้แหลมๆไปทิ่มเขาไป
โอ้โห
เวลามึงจะจูบเขา
ผมกลัวแต่มันจะไม่ใช่ปากอ่ะ
ฮะ
โห
อะไร
เฮียไป
เฮียไป
พี่ดูรูปที่ผมส่งให้ยังกางเกงยีนลายใหม่
ไหน
พี่ดูยังพี่แจ็คในข้อความแบบพี่กางเกงยีนลายไอ้เนี่ยลายบ็อกเซอร์
เฮ้ยโหลเฮ้ย
กูไม่เห็นข้อความมึงน้อง
ในนี่เลยพี่ในเมืองเลย
แจ็คกี้ก้าวเย่เย่แจ็คกี้ก้าวเย่เย่
โดนเล่นอีกแล้วมึง
กางเกงยีนลายใหม่
มันปีกว่าแล้วมันปีกว่าแล้ว ไม่เป็นไร
ล่างมันเป็นลายบ็อกเซอร์พี่มันขาดแล้วเห็นบ็อกเซอร์พี่ดู
โอ้
โอ้ยทากะมึงเหี้ยเกิน
ไอ้ขายเพื่อนเกินไอ้เหี้ย
เล่นเสียเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันล้อหลอกกูเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้คนในรูปมันล้อหลอกกูอยู่เนี่ย
เออมันล้อหลอกพี่นะในรูปอ่ะ ไอ้โชคมึงเรียนแบบ
แต่พี่วินเป็นคนถ่ายนะ
แต่มึงเชื่อว่าเสื้อตัวนี้กูไม่มีละ
ผมมี2 ตัว
เสื้อตัวนี้กูไม่มีละ
ไม่พี่
กูไม่ได้ใส่กูไม่เคยใส่เลยตัวเนี้ยไม่มีละ
เฮ้ยเคลียร์พี่หน่อยดิเขาทวงค่าตัวไม่หยุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งรู้ข้อความ
เสียบอลเหรอนี่เสียบอลเหรอ
ใช่พี่โทรทวงค่าตัวที่ร้องเพลงอ่ะ
ขอบคุณท่านด้วยพี่เจดนะครับ
ดีเพื่อน
เราก็ไปจบสักเพลงไอ้เหี้ย